สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบรรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับช่วงนี้หลายท่านนะครับอาจจะมีเวลาว่างนะว่างและจะฟุ้งซ่านได้นะซึ่งไม่ถูกนะถ้าว่างจริงๆนะ ควรจะใช้เวลาไปพินิจพิจารณานะถึงอะไรหลายอย่างในชีวิตนะครับโดยเฉพาะต้องใช้ ช่วงเวลาของวิกฤตเนี่ยนะที่เรามองเห็นเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะที่สร้างความทุกข์ทรมานนะแก่ชีวิตมนุษย์ในโลกนี้นะครับ เราต้องใช้ช่วงเวลาของวิกฤตเนี่ยนะครับในการพิจารณาชีวิตตนเองนะถึงอะไรครับถึงความจริง ถึงเป้าหมายถึงความสุข ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไรกันแน่นะครับนะอย่าปล่อยให้วันๆมีเวลาว่างแล้วฟุ้งซ่านมีเวลาว่างแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี มีเวลาว่างแล้วจมอยู่กับความทุกข์ย้อนไปในอดีตบ้างฟุ้งไปในอนาคตบ้างไม่ใช่สิ่งดี ผมต้องบอกตรงๆว่า ช่วงนี้ผมงานยุ่งจริงๆนะงานยุ่งทั้งวันเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับช่วงนี้คลิปผมจะออกบางทีไม่สม่ำเสมอนะบางทีออก เอ่อได้สองคลิปบ้างสามคลิปบ้างนะเป้าหมายอยากจะออกให้สี่คลิปเลยแต่บางทีก็มีงานแทรกเข้ามานะมีงานสอนออนไลน์เข้ามานะครับมีงานอย่างอื่นนะนะที่ต้องทำนะรวมถึงเรื่องของการมองนะว่าจะจัดเรื่องของการประชุมเชิงสอนออนไลน์นะซึ่งเดือนนี้คงจัดไม่ทันนะครับสรุปพฤษภาคมเนี่ยไม่มีนะ ก็รอไปในเดือนมิถุนายนแล้วกันนะผมจะจัดให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า ผมก็มองเห็นว่าควรจะเตรียมตัวอะไรนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้แหละครับ ช่วงเวลาของวิกฤตนี่แหละครับนะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางสาธารณสุขในบ้านเราที่ระบาดกันยังรุนแรงอยู่ นะเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องที่กระทบนะพี่น้องคนไทยจำนวนมากนะครับ ผมก็คิดว่าบางท่านเนี่ยนะครับก็คงจะ มีเวลาว่างอาจจะฟุ้งซ่าน นะเอางี้ก่อนง่ายๆนะครับถ้าเราไม่มีความจำเป็นนะครับที่ต้องออกไปประกอบสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตตนเองนะและครอบครัวเช่นเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะพยาบาลสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ ทางสาธารณสุขต่างๆที่รับผิดชอบดูแลในการจำกัดควบคุมนะเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ แล้วก็ชาวบ้านชาวช่องที่ต้องไปทำมาหากินน่ะนะต้องไป เขาเรียกค้าขายอ่ะประกอบอาชีพอ่ะ รวมถึงบางท่านที่มีความจำเป็นต้องไปซื้อของนะสินค้าต่างๆเอามาเป็นอย่างเช่นอาหารการกินนะสินค้าอุปโภคบริโภคอ่ะ นอกจากกลุ่มเหล่านี้แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะครับต้องบอกว่าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าออกจากบ้านนะ ควรจะนะครับควรจะอยู่บ้านนะ ออกเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะ การอยู่บ้านนี่แหละ ผมบอกว่าเป็นเวลาที่สำคัญนะ ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ มานั่งฟุ้งซ่าน แต่เป็น เป็นเวลาที่ต้องพิจารณาชีวิตตนเองนะ ถึงความจริง ความจริงที่แท้จริงคืออะไร ชีวิตของคนเราเนี่ยคืออะไรครับ นะ เราต้องมองให้ออก ถ้ายังหาไม่เจอก็ค้นดูนะ คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆเนี่ย ที่จะอ่านศึกษาพระไตรปิฎก เปิดนะ พระไตรปิฎกมานั่งอ่านนะ ศึกษาธรรมะออนไลน์ ฟังธรรมะครูบาอาจารย์ ฝึกฝน สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน เพื่อค้นหาความจริง ค้นหาเป้าหมายชีวิต ที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ย เป้าหมายชีวิตเราใช่ไหม เรื่องของการมุ่งหา เอ่อ ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย นะ ความสำเร็จทั้งหลาย ความสุขทั้งหลายเนี่ย ทุกวันนี้มันใช่เปล่า เป้าหมายเราที่เราค้นหาเนี่ย ที่เราเห็นบางทีข่าวสารออกมาผู้คน อ้าว อยู่วันนี้พรุ่งนี้จากโลกนี้ไปแล้ว นะครับ เอ่อ เจอความทุกข์ต่างๆเนี่ยนะ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะ มันเกิดขึ้นในยุคนี้ เราต้องกลับมาพิจารณาชีวิตตนเองใหม่ ถึงความจริงของชีวิต ถึงเป้าหมายของชีวิต ถึงความสุขของชีวิต นะฮะ ความสุขที่เราเคยคิดกันก่อนหน้านี้ มุ่งเอาไว้ข้างนอกทำงานหาเงินหาเงิน มีความสุขจากการกินใช้บริโภค นะครับ ความสำเร็จที่เรามองว่ามีทรัพย์สมบัติมากมาย นะครับ เอ่อ มีความ สำเร็จนะ พอกพูนทรัพย์สมบัติมากมาย แต่พอเราเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรามองเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตคืออะไรนะ ความสุขที่แท้จริงคืออะไรนะ เป้าหมายชีวิตที่แท้จริงคืออะไร ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร เรามองออกหรือเปล่า นะครับ ถ้าเรามองไม่ออก นะ ถ้าเรายังไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ย อย่าปล่อยให้จิตตัวเองฟุ้งซ่าน อย่าปล่อยให้จิตตัวเองตก อย่าปล่อยให้จิตของตัวเองนะ ตกไปสู่ความซึมเศร้า ไม่ใช่สิ่งดี ผมบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดี นะ ถ้าท่าน มีเวลาจริงๆนะ ท่านควรจะทำตามนี้แหละครับ พิจารณาชีวิตตนเอง นะครับ ถึงด้านความจริง เป้าหมาย ความสุข ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร นะ ถ้ายังไม่มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรม ไม่มีโอกาสได้อ่านพระไตรปิฎก ไม่มีโอกาสอยู่บ้านฝึกฝนนะครับ สวดมนต์ไหว้พระ นะครับ อยู่กับครอบครัว นะ อยู่กับ เอ่อ ลูกหลานนะครับ นะ ในการ อยู่ร่วมกัน มองหาค้นหาเป้าหมายชีวิต นะ ค้นหาความสุขที่แท้จริง ความจริงที่แท้จริง ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร นะครับ มันเป็นช่วงเวลาดีนะ ที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นะ ที่จะทำความดีอะไรร่วมกัน นะ อย่างเช่นการสวดมนต์ไหว้พระ การปฏิบัติธรรมที่บ้าน นะ รักษาศีล นั่งสมาธิ นะ สิ่งนี้เป็นสิ่งดี นะครับ การปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านไม่ดี แต่ถ้าเรามีกิจธุระจำเป็นต้องไปทำนอกบ้าน ต้องออกไปทำการงาน ไปทำธุรกิจ ไปทำค้าขาย ออกไปด้วยความมีสติ สัมปชัญญะ ประกอบด้วยปัญญา มีอุปกรณ์ป้องกันทุกอย่างพร้อม หรือจะออกไปทำความดีนะ บางทีบางคนเนี่ย อย่างเพื่อนผมนะ ก็มีการทำอาหารกล่องอะไรไปแจกนะ ผู้คน ผมก็ได้ร่วมทำบุญกับเขาด้วยนะ ได้บริจาคเงินทองช่วยเหลือเขานะ ตามสมควรนะครับ ที่เราจะช่วยได้นะ เราไม่จำเป็นต้องออกไปนะ เพราะยิ่งถ้าเราออกไปนี่ยิ่งสังคมนะ ก็ยิ่งวุ่นวายนะ บุคลากรทางการแพทย์ถ้าพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นมากขึ้น ทำงานเหนื่อย เราเห็นใจ เราสงสารนะครับ นะ เราต้องเข้าใจว่าเขาทำงานเหนื่อยนะ เขาทำงานโอเวอร์โหลดนะครับ เขาไม่ต้องการให้คนออกไปนอกบ้านโดยไม่จำเป็น เพราะในช่วงเวลาที่ดีๆที่เราอยู่บ้านนี่แหละ นะ เราต้อง พินิจพิจารณา นะ ชีวิตตนเองให้ดีถึงหลากหลายด้าน ความจริงเป้าหมาย ความสุขความสำเร็จแท้จริง เราลองนึกดูนะ ถึงเรื่องของความตาย มรณานุสติ ว่าถ้าเราจากโลกนี้ไปเนี่ย นะครับ อย่างการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย เราพร้อมแล้วหรือยัง อะไรที่เรายังไม่ได้ทำ อะไรที่เรายังไม่รู้ ความจริงอะไรนะ ที่คือความจริงที่แท้จริง เป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร ความสุขที่แท้จริงคืออะไร ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร ซึ่งผมได้พูดให้ฟังหลายครั้งว่า ทรัพย์มีสองประเภทนะครับ เรียกว่าโภคทรัพย์ ก็ที่เราใช้อยู่กินอาศัย ปัจจัยสี่ทั้งหลาย รวมถึงนะมาทรัพย์สินที่ จะสามารถ สืบทอดไปได้นะ และคนที่มีครอบครัวมีลูกหลานก็ตกทอดเป็นมรดกไปได้ และทรัพย์สินที่อยู่ภายในจิตใจ ที่เรียกว่าอริยทรัพย์ บุญกุศล นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้มองแล้วหรือยัง ก่อนหน้านี้ที่ โลกวุ่นวายนะกับการแข่งขันนะทำมาหากินแข่งขันกันทำธุรกิจ แข่งขันกันร่ำรวย วันนี้มันเป็นสภาวะ ของความพลิกผัน เราได้มองเห็นสัจธรรมความจริงอะไร นะเรา ได้พิจารณาทบทวนชีวิตที่แท้จริงแล้วหรือยัง ว่าเป้าหมายสูงสุด ความจริงสูงสุด ความสุขที่แท้จริง ความสำเร็จที่แท้จริงนี่คืออะไรกันแน่นะครับ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไปกับความฟุ้งซ่าน อย่าปล่อยให้ชีวิตเราผ่านไป กับความเขาเรียกว่าท้อแท้สิ้นหวังจิตตก ไม่เป็นประโยชน์ ใช้เวลานี้นะครับ ในการค้นหาคำตอบชีวิต ในการมองดู ว่าชีวิตที่แท้จริงคืออะไร เป็นเวลาทอง ที่สำคัญนะครับสำหรับผมแล้วจะบอกว่างานยุ่งจริงๆ แบบวันๆนี้ทำงานเนี่ยนะหลากหลายอย่างเหลือเกินนะครับ จึงเล่าแบ่งปันให้ฟังนะครับนะให้ได้นะสติปัญญานะช่วยเจริญจิตเจริญใจขึ้นมานะในยามวิกฤตนี้นะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาได้สติปัญญาไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ธรรมะสวัสดีครับ